We went swimming in the sea. We went swimming in the sea นะคะไปไหนคะ swimming ว่ายน้ำนะคะ in the sea, in the sea นะคะ Two teas, please นะคะ Two tea, please นะคะ please มีเสียง s นะคะ tea ก็มีเสียง s two teas, please นะคะใส่ We spend day on the beach. We spend the day on the beach นะคะ beach นะคะทะเลนะคะอันนี้ก็ชายหาดนะ the beach ถ้าเราพูดถึงthe beach นะคะก็ส่วนมากก็นึกถึงชายหาดที่ทะเลเนาะส่วน sea sea ก็เป็นแบบน้ำทะเลนะคะWould you like peaches and cream for dessert? Would you like นะคะถามเพื่อนนะคะไปถามเพื่อนว่าเพื่อนอยากจะกินหรือเปล่า อยากจะเอา peach peach นะคะเติม es เข้าไปนะคะ peach สะกดแบบนี้ก่อนนะคะ peach เติม es เข้าไปเป็นพหูพจน์นะคะ เป็นหลายอัน peaches, peaches นะคะ and cream for dessert นะคะคิดว่าเป็นของหวานนะ ของหวานมันดีนะ เป็น dessert นะคะถ้าเป็นทะเลทรายจะเป็น desert นะคะ อันนี้จะเป็น dessert, dessert นะคะ She taught English to foreign students นะคะfor คำนี้นะคะเป็นชวานะคะเป็นชวา foreign, foreign, foreign แบบนี้นะคะ ไม่ใช่แบบ foreign, foreign แบบเต็มเสียงมันเป็นชวา foreign, foreign ก็คือต่างชาตินะคะ foreign students นะ student she taught นะคะก็ past tense ของอะไรคะ past tense ของ teach นะคะ English she taught English to foreign students นะคะก็มี s ก็เติม s นะคะ Birds use their beaks to pick up food นะคะก็นึกถึงนกเนาะมันจะใช้ส่วนไหนในการหยิบอาหารคะ pick up, pick up คือหยิบอาหารใส่ปากก็ต้องใช้เขาเรียกอะไรอะปากตรงปากมันอะนะคะตรงปากมันที่แบบคมๆอะนะคะเออเขาเรียก beak ปากนกอะนะคะ beaks เขาเรียกอะไร Birds use Their beaks to pick up food นะคะนึกถึงภาพเลยนะ นึกถึงภาพไปนกกำลังกินอาหารกำลังจิกจิกอยู่จิกจิกอยู่ใช้ปากจิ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 กอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกใช้ beak beaks นะคะ to pick up food. The tin was leaking. The tin was leaking นะคะ เวลาคุณเรียนคำศัพท์นะคะ เวลาคุณเรียนคำศัพท์นะคะเห็นไหมเห็นไหมอย่างสังเกต tin tin มันเป็น tin มันเป็นกระป๋องใช่ปะอะไรที่กระป๋องมันจะมีความสามารถในการทำได้ได้คะกระป๋องมันรั่ว กระป๋องมันซึมอย่างเงี้ย was leaking อ่ะมันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกันนะคะมันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องเราก็จะนึกถึงกระป๋องรั่วอย่างเงี้ยเราก็จะจำประโยคนี้ได้ Leaking leaking โอเคไหม He was always weak in the languages but strong in science นะคะเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกคุณหญิงงาม กดติดตามฝากกดติดตามนะคะ คุณหญิงงามมาเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันค่ะ He was always weak. Weak คืออ่อนนะคะคืออ่อน In language นะคะเวลาไม่เติม s นะคะเป็นภาษาเดียวนะคะ language language แบบนี้นะพอเติม s เข้าไปเพิ่มมาอีกหนึ่งเสียงนะคะ languages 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 but strong in science science นะคะ ce เป็นเสียง s science นะคะ science นะคะโอเคไหม He was always weak นะอ่อนอ่อน in languages but strong นะแต่เก่งstrong คือเข้มแข็งแข็งแรง but strong in science นะคะ